สวัสดีค่ะ darin จะมารีวิวเรื่องของเล่นแสนสนุกค่ะ
มีความสุข
เรามาเปิดกล่องกันนะคะ
โอเคได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ฮามิ
ค่ะ
หนูอยากเอาช่องที่มันเป็นฝน มันเป็นโรงนา
ไหนลองดูเล่มนี้สิคะ
เป็นโรงนา เป็นโรงนาค่ะ ที่เป็นโรงนาอันนั้นอะ
ได้สิคะไหนมามีลองหาก่อนนะคะ อยู่ไหนนะ มีตั้ง12เล่มเลยนะคะ
แบบไปวางตรงผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ตรงนี้ อยู่ที่อมยิ้ม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล รถอะ แก้วกาแฟ ไหนแก้วกาแฟ นี่ ทำหมวกอ่ะ
โอเค เรียบร้อย เริ่มเปิดได้ลูก เอาอันไหนดีคะ
มันมีหนูนั่งอ่ะ
แล้ว
ก็เปิดตัวนี้
โอเค อันนี้ต้องคู่กับอันไหนคะ ถูกต้อง เอาไปวางเลยค่ะ เก่งมาก อันต่อไป ทาดาคู่กับอันไหนคะ
อะไรอ่ะ
โอเค
อันนี้
อันไหนดีนะ โอเค วางเลยจ้ะ เยี่ยมยอด อันนี้คู่กับอันไหนนะ เก่งมากๆค่ะ เยี่ยมเลย
กูกลับไปไหน
อันไหนอะคะ ใช่แล้ว เยี่ยมเลย
เรามาดู อันนี้กันเถอะ
เฉลยลูก เขาเรียกว่าเฉลยไหนตรงกับอันนี้หมดหรือเปล่าคะ
ใช่แล้ว หมด
เก่งมากเลย เย้
เรามาทำอะไรกันดี